บุญในพระพุทธศาสนาที่สามารถจับต้องได้นะคะ ที่สามารถจับต้องได้ ทำแล้วรู้ได้ คือบุญจากการสวดมนต์และเจริญภาวนา ในส่วนของการรักษาศีลอย่างที่แม่ชีบอก บุญจากที่เราสมาทานศีล 5 จะส่งผลให้เราลดละเลิกไปทีละอย่าง แล้วเงินทองมันก็จะเหลือ ได้สร้างบุญในการดูแลพ่อแม่หรือดูแลครอบครัว ถามว่ารวยไหม เราอาจจะมีสติมากขึ้น ไม่ประมาทในชีวิตจากการสวดมนต์นะคะ ถ้าเกิดว่ามีเวลาวันละ 10 นาทีสวดมนต์ก่อนนอน ก็ถือว่าได้สร้างบุญให้กับตัวเองแล้วอะค่ะ อยากจะบอกกับทุกคนว่าเสียงเราคงไม่ได้สร้างความดีทั้งวัน แต่ถ้าเราสาธยายสรรเสริญคุณของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่ท่าน